ผลงานเจ้าของสายเห็นว่าปาดพะนะนี่ละปลานี่ละมันยังหาปลากินไงเลิกไรถอมันบ่คือน้ำโขงเด้นี่ละสูบลงไปเพียดำไห้ดำหน้าพี่น้อง
นี่เป็นลูกมือแห่ดอกพี่น้องเอ้ย
บ้านเคยหาแต่ปลาแม่น้ำโขงมาหาปลาสาเป็นยังไงเนาะ
ปลาน้ำสาจะเป็นได้เด้
เลี้ยนเลยพี่น้อง
รอบสองตัวนี้
เป็นป่าปากเด้อพี่น้องนี่อยู่เมืองเลยนี่
เมียนการเราได้เต้
ป่าปากนี่สิคนละอย่าง
พี่น้อง ตัวใหญ่บ่ตัวนี้ที่ข่อยตำมาหั่น
ตัวสิละ
ตัวนี้ล่ะเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีตอนช่วงบ่ายๆครับพี่น้อง สวัสดี FC สุหมองสุบอแล้วครับมื้อนี้ ให้หน้าฟ้าทางก็เรียบร้อยแล้วครับนี่ ถือว่าเขาเจ้ามาดำ ก็ถือว่า ได้เลี้ยวอยู่ ฮ้อนแดดฮ้อนเอาสิส่วนเบาแอไปส่วนเบาแอไป หาปลาครับ ตึกปลาสาพุ่นละสาแม่น้องไผ่ ปูนั่งอยู่ห่มไม้พุ่นไปพี่น้องไปเบิ่ง หาปูหาปลานำกัน อาบน้ำเย็นๆดำหน้าแล้ว
สวัสดีครับ
บ่อยลูกน้ำโขงครับ
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
แม่น้องไผ่ลูกน้ำสา เมื่อสิพากันไปส่วนบ่อยก็แม่น้องไผ่ไปพุ่นเหล่าไปสา สูบน้ำบอกแล้วมันจะมาห่อนแท้ไปหาอยู่หากินหาเนื้ออยู่ได้กินกินตัวแรงครับพี่น้อง
ไปเบิ่งตาน้องไผ่
แม่น
เอา
ก็ถือว่าบกเติบอยู่ พาพี่น้องขึ้นพุ่นละโน่นกกตาลพุ่นละ หาปูหาปลาอาบน้ำเย็นๆน้ำกันมื้อนี้ ดำหน้าแล้วหูมีแห้งคิงอยู่เด้มีตู้นอนรับมีซีเรียวเลยบ่ส่วนเล่าสนุก
ของแม่น้องไผ่อันมานแล้ว แต่ว่าของลุงรุ่นงามแล้ว เพจอัน เพจรุ่นแม่น้องไผ่อีก งามก่อนแล้ว
แบบ ท่านใจนี่ละผู้ใดใดก็กินน้ำกันไปนี่ละเนาะปลาเฮาไป
พี่น้องไปเล่นน้ำสะ
ติดน้ำสาสิไข่ก้อเรียนน้ำโขงอยู่ดอก เรียนน้ำโขงต้องขี้เลี้ยเนาะ
น้ำโขงลงบ่ได้เด้
เอามันน้ำไหลวืนๆนั่นมันเป็นน้ำไหลคือมันนั่นผู้เบื้องไล่ตาสันนี่เดี๋ยวนี้
น้ำไหล
โอ
น้ำไหลอยู่ตลอดเวลาแล้วก็น้ำเย็นพี่น้อง
้ วืนวืนอยู่เนาะ
อันแม่น้อง้ไผ่ที่เอามือจกลงไปข้างเรือล่ะยุ่มเบิงน้ำเย็นเย็น
โอ โอ้น้ำเย็นอยู่ติ
แต่ว่าน้ำโขงนี่สิไหลอยู่ตลอดจ้ะบ่มีหยุดนิ่ง
วืนวืน ไปอยู่นิ่งหยุดนิ่งก็ว่างน้ำสาเฮาพุ่นละไป
พุ่นละไปเบิ่งน้ำสาพุ่นละจังสิมุดได้
ซืนไปตะวันเถอะเดี๋ยวนี้
มา
จริง
ไป
เดือดแล้วเอาน้ำน้ำบ่
ไป
เอาไปจ้า
เอาไปดีขึ้นกันละน้ำอยู่น้ำกินเฮา
นะสิโยรถไปรถ
ฮะ
เอารถไปรถ
เอารถไปรถไป
เอาแก้วน้ำนะ
ห้องสุดท้ายป้าหยาครับนี่ สูบน้ำลงมาจากพุ่นละสาพ่อน้องไผ่ ลงมาลงไว้เพื่อว่ามันสิบ่เหี่ยวแห้งปานใด กล้าบางคนก็เหลียวเห็นเอาคือสีลมๆวัยรุ่นมันกล้าอ่อนแน่ ก็เพิ่นว่าเอาเนาะ เดี๋ยวถือน้ำถือต้มนี่ก็ซื่นดอก ผลงาน ผลงานผลงาน เจ้าของสายเห็นว่าปาดพะนะ นี่ล่ะปลานี่ล่ะมันยังหาปลากินไง เลิกไรถอมันบ่คือน้ำโขงเด้นี่ละ สูบลงไปเพียดำไห้ดำหน้าพี่น้อง ก็ฝนตกมาไหมก็จังน้อยก็ได้สูบเขาพูนทั้งผุนทั้ง หน้าแม่นไฟอีก 2-3 มื้อก็สิได้สูบเขา มาในสาอยู่เพราะว่ามันสิเด่น
วานแล้ว
ว่านไว้แล้ว
วานแล้วมือว่านนี่
มันสิเน่า
ประมาณ 3 มื้อจังสิดูดออกจ้ะ
2-3 มื้อจังสิดูดเขาเอา เปลี่ยนตนเปลี่ยนตัวหาปูหาปลานำกันครับอาบน้ำเย็นๆนำกันมื้อนี้
พอดีละเดี๋ยวสิเก็บบักหอยไปให้ยา
โอ้โหพอดีตัวติ
ยาอยากกินอ้อมหอยพะนะ
โอ้หลายอยู่เด้บักหอยหอยจูบ
หอยจูบหาเลือกเอาหน่วยใหญ่
หน่วยได้บ่ใหญ่ก็ปล่อยไว้เพราะมันได้กินต่อไป
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า พาพี่น้องไปอัน
ปุ่นพี่น้องลุงรุ่นสูบน้ำใส่อันเข่าจ้ะ
หน้าบกเหรอ
เหลืออยู่น้อยหนึ่งพ่อได้ปลา
เอาสิตึกปลาแม่นบ่
งมปลาเบิ่งว่าติหมานบ่หมาน แต่กี่ปีนั้นเฮาสาจนแปลนเด้เนาะ ได้ปลาจักโตแล้วเนอะ
บ่มีปลา <laughs> บ่มีปลาพี่น้องเอ้ย
หมดคำสิเว้า
อันนั้น ได้เท่าใดก็เพราะอันนั้นเนาะ
ปุ่นลุงรุ่นวานแล้วทางปุ่น
ปล่อยไว้เท่าใดก็บ่ยั่งนานไปที่นี่
มา
<laughs> ไป พี่น้องไปรุ่นน้ำกันจ้า
พี่น้องเอ้ยจะไปมันเย็นดีคักเลยบัดนี้
ไปรุ่นน้ำกันเลิกอยู่ติเอาออกเรา
หาเนี่ยกินแรงหาเนี่ยกินง่ายไปซั่นละ
เด้อพี่น้อง
อาบน้ำเย็นๆ
แต่เย็นเดี๋ยวเนาะ
พี่น้องสิพา กันตกน้ำท่วมเลยติ มาเด้อเบ้าแอ
มาเด้อมาเด้อเดี๋ยวจังเห็ดเดี๋ยวจังเห็ด โอ้ ว่าหันไปเต้นอยู่นี่
บึมบับบึมบับอยู่เด้
นะพี่น้องมาลุ้นน้ำกัน
นี่ปลาคอใหญ่บ่ โอ้ปลาขาว
ว่าหันมันยัง ฮะ
ปลายังมาเรียนตำคน
โอ้ปลาขาว
ปลาขาวเอาปลาขาวปลายังก็ตำแห้งแท้
น้อง
นี่ก็ ปลา ถามแม่น้องไผ่มันเอาบ่ปลานี่ไหม
โอ้ ปลาตะเพียนเอาบ่ เอาโลดเอาโลด
ปลาขาวปลาตัวเงี้ยเอาบ่
เอาคือว่าปากเนาะเห็นพี่น้อง
ปลาหน้าเพิ่นคือบ่ปากคือคอยลงคอยลง
<laughs> น้ำมันบกลงแน่ละเด้
เพิ่นว่ามันสู้ปลาอันปลานั่นล่ะปลาคอ
บกลงแน่แล้ว
ว่ามันสู้ปลาคออีซื่อจังซั่นล่ะ
ปลาคอติดลงนู่นโดดแห้งๆว่าหันไหม
ปลาคอบัวโลดไหม
ดูดน้ำออกใส่เข่าเด้อพี่น้อง
ปลา นวลจันทร์ติ
มันจันทร์นั่นนี่
อันวันจันทร์
แม่นไผ
จันทร์หรืออีโซกอีโซกวะ
แม่นไผเฮ็ดอันเอา
เฮ็ดสมปลา
เฮ็ดสมกับแม่นางไอ้ซั่นแล้วคือเฮ็ดสมปลาแซ่บ
เอาไปเฮ็ดสมปลา พี่น้อง มันไม่ได้หลายเด้จังสิพ่อเฮ็ดสม
ครับยากยากพี่น้องเอ้ย
<laughs> มันได้หลายๆก่อนเด้อ
วันนี้เป็นลูกมือแห่ดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
บ้านเคยหาแต่ปลาแม่น้ำโขงมาหาปลาสาเป็นยังไงเนาะ
ปลาน้ำสายเป็นได้เจ้
<laughs> มันคือแม่นปลาแม่น้ำโขงได้ปลาน้ำสาพี่น้อง
งาม
ตัวเงี้ยวๆตัวนี้ก็ลอยอุ้งลุงอยู่นั่น
นี่ตัวหนึ่ง ปลาขาวห้อย
ตัวได้กระโดดแห้งๆมาหันเนาะ
ใช่ล่ะ อยู่ซื้อพุ่นละอยู่ทางน้ำเจ้าพุ่นละเอ้าหายซ้ำ บ้าวันสุด
นี่นี่นี่เอา
ปลาหยัง
ตะเพียน
โอ้ตะเพียน
คนละตัวตัวนี้
งานบ่
เออมันตัว
คนละตัวกันตัวไม่
มันไม่ไงปานนี้ หาอยู่หากิน
ตะเพียนคือกันนี่แหละ
ปลาหยัง
ตะเพียนติ
เอานี่
เพียน
เพียนเการถ
ตะเพียนติ
เพียนเนี่ย
เอารถกัน
ผักหลังสิเดิน
เป็นลาบแล้ว
ลาบ
พี่น้อง
ลาบก้อยไปซั่นแล้ว
แน่เห็ด กล้วยพริก
สามีผู้ตึกไห้ตึกขึ้นเลย
นี่เด้
ปลาสม
ตะเพียนเด้อพี่น้อง
ภาพสองจน
แม่นปลาปากเด้อพี่น้องนี่อยู่เมืองเลยนี่
เมียนการเราได้เจ้
ปลาปากนี่สีคนละอย่างแต่บางคนก็ว่า
คือกันนี่ติ
เอา
ตะเพียน
มันบ่คือกันเดี๋ยวว่าซั่น
บ่
โอ้ที่เอามาติบ่แม่ตัวใหญ่ๆบ่
เออนั่นล่ะปลาปากที่เหลือง
มันก็คือตะเพียนบ้านเฮาแท้
บ่
มันมีก้างบ่ก้าง
โอ้ยพี่น้อง
นี่คือกันนี่ล่ะ
หลายบ่ ติ
เฮ้ย
<laughs> ย่านว่าปลาแม่น้ำโขงมันมีก้างเนาะ
แต่ปลา กระป๋องก็มีเอ้ยไปยังปลายังล่ะ
มี หยัง
ลุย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 ไปหนีไหม ใช่ล่ะ ห่วย
บ่บ่ได้
บ่ไปทางนั้นล่ะ
ตัวโดดแห้งๆไปใส่
ลุยลุยคือไปคือปลาดุกนี่ล่ะ
ตัวมันโดดแห้งๆ
ปลานิ่นใหญ่มันสิมีอยู่ในหลุมมันนี่
นี่อยู่
ได้แล้วถุง
ฮะ
นี่แนวใส่อยู่ดิ
ถุงได้แล้ว
โอ้ยปลาหยังนี่ ปลาขาวปลา
บาดบ้านทีเดียวคือสิหลายตัวแท้
คือตะปอตะปลา ปลา
ตะเพียน
หน้าเพิ่นหลายเด้
<laughs> บัดสาซะแท้บ่มี
ปีนั้นเนาะปีเฮาสาเนาะ
อันนี้ก็ดอก เนียน โอ้ยแต่ตะเพียนพี่น้อง
ตัวเมีย มาแม่น้องไฟเป็นคนถือถุง
ใส่ละถุงเอาถุงมา
หุ่นน้ำเบาเอว
เบาแอเพิ่นได้มุดน้ำแล้ว
ได้หยังบุ เราได้ปลาหยังตัวใหญ่บ่ลุงแอ
ตะเพียน
อ๋อตะเพียนอีกแล้ว
ดินนั่นล่ะ
ถุงอยู่น้ำเล่าพุ่นดิ
ถุงอยู่ใส่ของ
ถุงอยู่น้ำเล่าพุ่น
โอ้
ได้หลายแล้ว พี่น้อง
แม่น้องไอ้เป็ดปลาสม
รอบแรกฮู้ว่าเอาโลดเอาโลดนี่เด้คันหลายๆเขาหลายเขาปล่อยในเปียงโหดว่าเด้
เอาโลดเดี๋ยวน้ำมาเฮาจังเอามาปล่อยใหม่
ว่าซั่นคือ
เอาปลานิ่นมาปล่อยซะ
คืออยู่
ปลานิ่นแม่น
ปลานิ่นอยู่สานั่นเฮา
สิปลานิ่นมาปล่อยจัก
ปลานิ่นปลาตะเพียนนี่ล่ะกินหญ้ากินนั่น กินพืช
ตะเพียนมันต่างหลาย
เลี้ยงง่ายปลามันทน
ปล่อยอีกแล้วติลุงแอน
เฮ็ดก้อยก็แซ่บเด้พี่น้องสดๆ
มันสั่นไปก้อยซะสั่นเฮา
ลาบก็แม่นนี่ล่ะตะเพียน
<laughs> เจ้าสิกินหยังบ่ทันได้ขึ้นเลย
ก้อยสู่บ่าวแอกินบ่มีผู้ใดเฮ็ดสู่เลากิน
แล้วหาอย่างเดียวแม่นบ่
บางคนเพิ่นเป็นห่วงเด้พี่น้อง
ย่านเราบ่ได้กิน
ว่าอัน ผัวกับเมียอยู่คนละทางสิเป็นจั่งใดน้อพะนะ แต่งงานมาแล้ว25 ปีจ้ะ
บ่อยู่นำกันจักเที่ย
บ่อยู่นำกันจักเทื่อพี่น้อง
หาตัวเพิ่นเลยเถอะ
เฮ็ดตัวเพิ่นพะนะลุงเงินว่าเฮ็ดตัวเพิ่น
ได้ลูกมาสองคนบ่อยู่นำกัน
บ่ได้อยู่กันจักเที่ยพี่น้อง
บ่จังได๋ซั่นน่ะ
เฮ็ดจังไดจังได้ลูกติ
ย่างไกลก็
บ่อยู่นำกันจักเที่ย บ่อยู่นำ
อยู่เป็นบางครั้งจ้ะ
จังว่าเป็นปลา
แต่ส่วนมากสิแยกกันอยู่
เอาบ่ทันแล้วอยู่ทาง
บ่ทันแล้วพี่น้องเพิ่นว่าบ่เสียเด้ออยู่คนละทาง
เอา
บ่ทันแล้วเอา
บ่อยู่ก็บ่อยู่กันเนาะ
บ่อยู่
ภูมิใจได้ว่าผัว
ว่าผัวบ่อันนั้นที่ย่าน
ผัวบ่เคยนอกใจเด้ เราว่าอยากเราอยากบอกโมนะ
อยากบอก
เสียใจได้
เออเสียใจผัวแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้แม่
เสียใจได้เอาบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องเสียใจได้แล้ว
เอาปานนี้แล้วอยากไปอัน
มีผู้สาวอยู่บ่วะเตี้ย
แม่น
คันบ่ฮักก็ไปเถอะตัวติ บ่งอแล้วเด้ทางนี้เด้
บ่ฮักกันก็ไปซั่นแล้ว
ไปอยู่ลำโพงผู้เดียวโลดเตี้ย
ปานนี้บ่ได้อันห่วงเด้
โอ้ยสิได้ถึงวันเดียวนี่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยถึงแหมื้อนี้
แพงคือเก่าละโอ้บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องเอ้ย
สมูสิไปมุดผ่าน
ยากนำพี่น้อง
มุดผาเอามันเอาหยังก็เอาขนมเอาหยังก็
เอาปลาหมึก
เอาปลาหมึก
เอาปลาหมึกเงือด
ชิ้นไหม
ลูกชิ้น
ยาเด้อเด้อตึกแหวันเดียว
ยากนำมันบ้าปุ๋ยก็แม่ว่าชิ้น จะไปมุดผาเอาลูกชิ้นให้ลูกผู้สาว
ปลาตะเพียนตัวนั้นติ
เออตัวนี้
ต่างคนต่างมีภาระพี่น้องเอ้ย
เสียใจกันซั่นล่ะพี่น้อง
หาอยู่หากิน
คันบ่หาอยู่หากินก็บ่ได้กิน
กันอยู่นี่ก็บ่ทันบ้านเมียงเขาหลีหาเงินหาทอง
ช่วยกันหาเงินหาทองเฮาต้องเสียใจกัน อยู่คนละทาง
ออกงานแล้วแล้วก็มีภาระเพิ่นสิไปอัน
ดูแลแม่นำไปซั่นแล้วหาอยู่หากิน หาปูหาปลา
ทางนี้ก็ดูแลลูกทางก็ดูแลแม่
ดูแลลูกดูแลให้หน้าไปซั่นแล้วเอา
ยามว่างก็มาหากันคือเก่าล่ะจ้ะ
ให้มันได้ตึกแหจัก2 วันนี่เด้อกันมันได้ดีเหี้ยเอออย่าพอพิษกันเขาเด้อ เอาแหหนีบ่อันท่านได้เด้ออันแม่น้องไอ้เฮา
บัดพี่น้องเพิ่นว่าบ่เสียดอกว่าทั้งซั่นเนาะ เออเสียอยู่เอายังไงเนี่ยเสียอยู่เด้อเสียอยู่เด้อ เสียบ่เสียบ่
เบิ่งแน่บาทเดียวอ่ะ
ป้าดเสียเดียวเขาสิพ่อเลยติเนี่ย
ปาดเยอะโอ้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 เอาเถอะเนาะ
เอาแม่น้องไอเฮ็ดปลาสม
แต่ฝีมือ
สมปลา น้อง
แต่ฝีมือทั้งนั้น
บ่ได้เฮ็ดโอนแล้วน้องไอ้บ่ได้ไปเขื่อนเลยจ้ะ น้องไอ้บ่ได้ไปเขื่อน
แต่ว่าป้าเลี้ยงโทรมาจากเขื่อนลำปาว
ว่าอยากฆ่ายาไปอยู่ได้มื้อวันเสาร์นี่
ไปเขื่อนน่ะ
ปลากุกค่าโตมาจากญี่ปุ่น
มาแล้วเตี้ย
ว่าสิมายาม
อ้าวคือบ่มาเนาะจะปะกุก
บ่อยู่ล่ะบ่มาแหม
ฮะ
เพิ่นกลับแล้วเพิ่นกลับวันที่
กลับแล้วบ่
อ้าว
ขึ้นเครื่อง29
กลับหมู่บ้านเนี่ย
แม่น
เสียดายเนาะบ่มายามกัน
จะได้บ่มาหามาถึงนี่เนาะคุกค่าโตก็ได้
แม่น้องไผบ่อยู่อยู่นี่ก็ต้อนรับอยู่เด้อจ้ะ
อยู่เพิ่นก็ฮู้จัก
แม่นต้อนรับหมดทุกคนล่ะแม่นแม่น้องไผบ่อยู่ทางนี้ก็ต้อนรับหมดล่ะจ้ะ
เพิ่นว่าคุกค่าโตเป็นผู้ใดพี่น้องบ่าวเอียนล่ะ
พี่น้องมาเอง
แต่ว่าเพิ่นเป็น FC ตั้งแต่สมัย ก่อนแม่น้องไผ
จะได้ก็เดินทางปลอดภัยเด้อทำการทำงานกันอยู่ดีมีแห้งเด้อกูค่าตัวเอ้ยซื้ออีหลีเจ้าจังสิวางได้ดอก เห็นแต่อยู่ในคอมเมนต์ละอีซี่สมองสุว่าละ
เห็นแต่ว่ากุกกาโตติ
อยู่ต่างประเทศ
คนละเนาะที่เป็นกำลังใจให้เนาะจ้ะ
เป็นได
งาน
บาดไม้
ไปบ้านไม้เฮา
เอาวานไหม
สิได้ว่านอีกอยู่ดอกพี่น้องบัดนี้บ่ผิดกันดอก
ต้นบ่ผิดกัน ของเสียงพี่น้องบ่ทันแล้ว
ผิดกันกับพ่อยาดอกโจกกิน
ฟาดเอาเลยเจ้
ซ้ำมาหากัน ไล่ปลาออกจากฟังเด้อพี่น้อง
ว่านของอยู่ดอกพี่น้อง
เอา รอบสอง แตกดีคัก
มันย่ายดอกพี่น้องเอ้ย
แตกดีคักแต่ว่า
สาหมอกกอก
จอมตั้ง
มีเท่าใดก็เข้าหมดละ
ตาแห่เพิ่นว่าจอมตั้ง
ปาดบ้านแหจอมตั้งเลยติ
ภาษาพอรุ่นเดินว่าสี่จอม
จอมสีก
จอมสีสี่จอมพูดว่า
จอมสีก เอา
เรียบตีนมึง
จอมสีกกินสิได้จักโตบ่พี่น้อง
เบาๆซะ
มันลุ่นนับกันจ้ะ
เล็กกันหมู่ไม่ยิ่งเหยียบจนว่าสวมหลังตีนไปเลยจนว่าแก้นคอรอดึงก็บ่ขึ้นเลย
เหยียบตีนเหยียบตีน
เรียบตีนเรียบตี
เอารอลุ้นดูบาดกัน
สิได้ปลาคอใหญ่ยักโตบ่
พ่ออีสมบ่
รอลุ่นปลาใหญ่เด้อพี่น้อง
โอ้แตกของต้นเนาะ แตกข้างในหาปลาสิบ่เห็นซั่นดอก ก็เบิ่งสนามมัน
มันกว้างไรอ่ะมันกว้างไรอ่ะ
นี่นี่เด้ไผต้นนาเจ้านี่เด้
เมียนบ่บอนไผกินหยังไปว่าหั่นติ
บ่
เอามาแล้วพุ่น
ไม่หยังโอ้หมู
ไม่หยัง มาพี่มาพี่มามามา
มาแล้ว
โอ้ย
โอ้โหรถมาได้ติลูก
เรามัก
ลงหาปลาติ
มัก
หาปลาหรือเปล่า
เสียดิเสียเบิ่งเสีย อยู่พี่ก็ว่าธรรมดาเด้เสีย
เสียบอกว่าสิมาหาไผ
ไป ไป
บ่แล่นนำเด้
อ๋อ เอา
ว่าสิมา
ต้องขึ้นไปมามางุ้มใส่กัน
น้ำมันเลิกมันว่า
มาเร็ว
เลือกกันร้อยได้
เอ๊ะปลาคอกูจวดนี่หนู เราเห็นมีปลาคอโอ้ยอย่างละอย่างดิ
เอาบ่
กันพออยู่
พี่น้องจนว่าจอมสีก
กินว่าสีจอม
จังไดบ่มีอันนั่น
มีจักตัว
ปาดปาดปาด
ไปไล่หนีหมด
เนี่ยปาดเนี่ย
ปาดนี่มันถือปาดเดียว
เด้อแล้วแต่ไผสิวาน
วานได้ติ
เมื่อวานเจ้าของสาวบ่ลงตัวกันกันปลาเลย
เถียงกันเถียงกันเลยยากนะมัน
เว้ากันว่าพี่น้องเพิ่นเป็นห่วง
พี่น้องเพิ่นบ่เสียว่าอยู่คนละทางสิจ้างบ่เสียใจ เพิ่นก็ว่าเพิ่นอยู่นำกันมาจักปีแล้วกว่า20ไป
25
25 ปีแล้วเพิ่นบ่ได้อยู่นำกันจักเที่ยแต่ว่าได้ลูกสองคน เพิ่นว่าบ่ได้อยู่นำกันจักเที่ย25 ปีนั่นน่ะเพิ่นอยู่ไผอยู่มัน
พวกไม้หวาน
แต่ว่าเพิ่นได้ลูกสองคนเฮ็ดจังไดจังไดได้น้ำไผกันเนาะ พี่น้อง
ผมหาให้ตัว
ได้น้ำไผกัน
นี่เดี๋ยวว่างสิที่พิษกัน
วันนี้ล่ะบ้าวแอร์สิว่าเอาจะไปได้น้ำไผ ก็บ่ได้อยู่นำกันจักเที่ยติ
ย่างตัวนี้
ได้น้ำไปลูกสาวกับปานเลข11
ได้อยุกปูนไผ
นิสัยเดียวกัน
ได้อยุกกระบอกไม้ไผ่ล่ะพี่น้อง เอา
ได้เลยจอมแฮงเฮาดิ
จอมสีก็
บอกไม้ไผ่พี่
<laughs> ได้อยู่กับบอกไม้ไผ่บ่อยู่นำกันจักเที่ย <laughs> ได้น้องแพรกับน้องไผ่ก็แม่นตัวอยู่กับบอกไม้ไผ่พอดี ได้ตั้งชื่อว่าน้องไผ่พี่น้อง
รอบนี้บ่ถือนี่
เอาปลาสามเด้อจ้าบัดนี้ อ้าวมันจักสี่ละบาทมันสิถือกอ่ะ <laughs> บาทจักสี่ละบาทมันสิถือกอ่ะ บาทเป็นเลข11ตัวเนี่ย เลข
เด้บ่เนี่ย
เลข11เลย
พี่น้อง
นี่ล่ะเขาเอิ้นหยังก็พงฟังแหม เอาเจ้าไล่ทางนั้นเลย
เอา เป็นจังไดบัดนี้ มักจังสี่เป็นตามีจักโตบ่
เจ้าว่า
เอา คือว่าตำตึกตำตักจังเม็ด
โอ้ยปลามีบาทเดียวขึ้นเป็นทีเดียวมันเหมือนเลย
โอ้ บ้านถึกเทียเดียว
หอย โอ้ยเป็นแน่นอนนี่เนาะ
มิดซีรีพี่น้อง
บ่แจกบ่
ได้ยัง โอ้ยนั่นดี
ปลาข้างนอก
เอ้ย
ตัวแม่งไฟ
ไปยัง
เอาละ
ไปเบิ่งหยัง
เอาละเออเอาปลาเนี่ย เฮ้ยบอกว่าเบิ่งเอาปลาอยู่ข้างนอกเสือ
โอ้นี่ไข่ยังวะ
นก
อ๋อ
นกพี่น้องนก
สองสาม
ได้แล้ว
หนึ่ง
มันหันได้สองตัวพี่น้อง อีกรอบ ฮะจอมสีกบ่บัดนี้
อีกจอบบ่บัดนี้เตี้ย
<laughs> จอมสี
เอามาเรียบตีนเฮาบัดนี้
ไป ไปเล่นพี่น้องจะได้ปลาคอจักตัวบ่
จะมันยังเหยียบโบกยางบึบนึง
มันอยู่ในโบกยางมันเฮาสิได้จมโกนติ
ปลา
จมโกน
ไรปลาหมู่นี่มัน
สุดท้ายจมโกนเนาะ
แม่น
พี่น้อง
บุญน้ำกัน
ไหนล่ะ
ไปเหยียบปลานี่
ปลาหยังล่ะ
เดี๋ยวว่าปลายังบุกเป็นปลาเจ็ดนี่ล่ะ
โอ้ยไปหันรับปลาเก็ดอ่ะ
ตา
เออไปที่หลัง
เอาตาหาวเอา
เออ
ปลาคอไหม
เอา
กันปลาคอมุดเอากันปลาคอ
บ่เอาจะเรียกเดี๋ยวนี้
โอ้ยว่าปลาเก็ดดูว่าเป็นปลาตะเพียน
ข่อยก็ว่า
ได้เก็ดคอได้ก็บ่ว่าเว้ย
กันว่าปลาคอกันเนาะ
ทางนี้สัตว์ว่าเป็นปลาตะเพียนก็เว้ยเว้ยหั่นล่ะ
ปลาเจ็ด ปลาเจ็ดห่าวขึ้นมันก็ได้ตีปลาตะเพียน แต่ว่าปลาคอนี่ต้องเอาดิ
อย่างตัวพี่น้องเอา
ปลาเจ็ดมันก็ไม่เจ็ดหมดแล้วเนาะปลาบ่มีแต่ปลาดุกพี่น้อง
เออปลาไหลมา
ปลาไหล
ปลารส
เต้เพิ่นเอิ้นปลาหลังตีทางเมืองเลย
ตึกตักไป
ปลาหนัง
มันได้ปลาหนังนี่
โอ้
เป็นเงิน
เทียมนี่ไหมคุณนั่นนั่นไผ่ออกไปเราเห็นบ่
ไหนล่ะ
นี่บึนๆอยู่ซื่อนี่
สิอยู่ในนี่ละ
ปลายังเด้อนี่บวกยางนี่เนาะ
มีบกยางติปลาสิอยู่ในบกยางนี่นะเนาะ
วันวันอยู่นี่
โอ้ยนี่นี่ลุงว่านี่
โอ้ย
นี่
ปลายัง
โอ้ยนี่ลงมานี่นี่นี่
ปลายัง
นี่นี่นี่ปลาหยังเนาะนี่โอ้ย
ปลา ไหนอะ
อุ้ยข่อยย่านปลาดุกอยู่
โอ้
นี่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 อยู่มันก็ออกแล้วเด้อ
เดี๋ยว
ข่อยยับออกนี่นี่นี่แถวนี้ล่ะ เดี๋ยวนี้ลงเอ๋ เออนั่นนั่นนั่น
โอ้
เห็นบ่
ปลายังล่ะ
พี่น้องโด
ปลายังบุปกคอนี่ละ
ดตามน้องมอน
ปลาคือขี้ดื้อแท้ ปลา
โอ้
เห็นบ่ลุงแอบ่ตัวนี้ติตัวก็
ซานี่ขี้ดื้อ
ปลา
เหยียบนี่ติ
มันโดดนี่มา เอาไปมาแล่นตำคนอยู่บนเก่านี่
นั่น
ว้าย
นั่นน่ะ
มันได้รักษาห้องเคียงไว้ตัวเดียวนี่
ตัวใหญ่อยู่เด้อ้อก็เหยียบ
วิ
เนี่ยมันดึดๆอยู่นี่หัน
เป็นอัน เป็นเยียงขึ้น
ตัวใหญ่เด้
หาโตบ่พอ
มาแหมตัวใหญ่อยู่เด้
บ่ปลายังบ่นี่อยู่ปลาคอคือปลาอีสบใหญ่บ่
โดด มันโดดแหขึ้นแล้วติลุงนั่น
แม่นมันโดดมาแตะพุ่นแล้ว
นี่แหละนะมันขึ้นตัวนี้
โดดข้าแหเลยติ
บ่นอกแหแล้ว
<laughs> มามันโดดข้าแห
โดดปืนรถ ออกไปแล้วบ่วนมาตำเรียนตำคนสองเที่ยวไหม
โอ้ยนี่อยู่นี่ไปใส่ล่ะ
แต่ว่ามันอยู่นี่เด้เมื่อกี้นี่มึดๆอยู่หาโตบ่พอ
แม่น แม่นอยู่แถวนี้ล่ะ เนี่ย
มา
มันหันก็เชียร์อยู่
ตำห้องเคียงกันบ่ได้ดิ
<laughs> เชียร์ มันหันเชียร์อยู่แถวนี้ล่ะ
ตัวใหญ่เด้ว่าหั่น บ่ตัวใหญ่อยู่ตัวมันแล่นตำคนอยู่นี่
ตัวใหญ่อยู่ข่อย เชียร์นี่ก็เลย
มันโดด อยู่ตั้งเครื่องคุณเด็ดล่ะ
มันโดดมาข้างนอกแล้วมันแล่นออกไปแล้วมันบ่หนีมันบ่แล่นมันวนคนอีกคือเก่า
มันลง มันลงแล้วมันหัวมันมึนมันเลยกลับขึ้นมาคือเก่า
ไปใส่น้องพี่น้อง
แม่น
เขาเอิ้นมันมึน มันเสลิดมา
แล่นตำหลังเท่าก็บึก
พี่น้อง ตัวใหญ่บ่ตัวนี้ที่ข่อยตำมาหั่น
ตัวบักไง
ตัวสี่ละ
ตัวนี้แหละเนาะ
ส่งแม่น
แม่
ว่านี่ได้สองตัวอยู่ปลานิ่นตัวหนึง
สองตัวแล้ว
ปลาคือห่อ
พี่น้อง
ป้าไปยังไงพ่อเขายังไง
ปลาทั้งจบป
บ่สิจมปนอยู่
ตีโอ้รอหลุดจมโกนเด้อพี่น้องวันที่พ่อ
อ๋อท่านแล้ว
ปนจะเข้ากัน
อันใส่ก็ได้เอาขึ้นกันไหนจิต
ปลาคอเขาบ่ได้จักตัว
บ่
คุณ
พี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้อง
หลายครับ
คือซะห่อ
เดี๋ยวรอจมโกนเด้อพี่น้องลุ้นน้ำกันกัน
ก้อยสดสด
แซ่บดิ
ก่อยเฮ้อ เฮ็ดจังไดก็
แซ่บ
ได้แต่แซ่บว่าแต่บ่เข้ม
รอกินน้ำกันพี่น้องเฮ็ดจังไดก็แซ่บหมดแล้วนะ
ควบอยู่
เป็นท่อย่างบ่
มาจมโกนน้ำกันเด้อจ้ะ
เป็นล้อรถ
รอรถ
เห็นล้อรถบ่
จันอันนี้จันตัวนี้
พี่น้อง
ฮะ
จันตัวนี้
บ่เป็นล้อรถนี่เจ้ามาเบิ่ง
เอาล้อรถ
มันเป็นล้อรถอันหกล้อไหมหาเบิ่งเห็นบ่
ล้อใหญ่ๆ
อึ๊บนี่ล้อนึง เอานี่เจ้าล้อนี่ไปเบิ่ง
ละล้อพี่น้อง สมัยตะกี้
คือเงียบ
ดินบ่
ฮะบ่ดิ้นเลยติ เทียกุลุกลุกอยู่
หาสอบเบิ่ง โอ้มีอยู่ มีอยู่ตามมือตึกบุนึง เอาพอลงไปเจ้าตัวนี้ขึ้นไป
ยันมันบ่อยู่ดอกปลา
โอ้ยมันอยู่เลยอยู่ก่อน นี่อยู่นี่ประมาณคือคล้ายๆกับปลาคอเหรอตำ
มีฝาปิด
บ่เอาเจ้าจะกิ้งเจ้าจงขึ้นไปน่ะ
จมเลยติ
เออผู้มันเขา
จมเลย
ไปโน่นนี่ไปโน่น
พยาบาล พยาบาลเราเฮ็ดขายอัน
เอาขึ้นมาให้นี่
เฮ้ย
ไม่ยังลงเลย
ปลา
ปลาหลายเลย
เหยียบปลา ปลาอะไรกันไหน
ปลาบักหอยกันหลาย
ยังบ่มีแกนี่ นี่ยังบ่เดี๋ยวรอเบิ่ง
นี่บ่
โอ้ย
โอ้ย
โดดซ้ำ
ปลายังหึ
ปลาคอ
ก็น้อยสิเอาไปซักกันว่าติ
คอน้อย
บ่มีอันนี้
น้อย บ่มี
บ่มี
อันนั้นเครื่องเดี๋ยวเป็นไดไปเบิ่งน้ำตัวนั้นนี่
มันนอนตาเหลื่อม
นี่บ่ นี่บ่ลงเนี่ย จุดเทียได้ปลาคอใหญ่ดิ
บอกว่า
บ่
เออแข้งมันมา
นี่เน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 ่
ปลาหยัง
แข้งออก
เด้อเลียนออกเด้
ปลายังเหรอ
เห็นอยู่นั่น
เห็นปลาหยัง
ปลาดุกโอ้ปลาคอ
ปลาคอปลาคอ
เห็นแล้วปลาคอ
ตัวใหญ่บ่ นั่นนั่น
ยกเอาไหม
เจ้าได้เราเป็นผู้อยู่
ยกบ่ได้
ฮะ มันใหญ่ปกติ
ก็บ่อยากยกโกนปานใดเนาะ
เทียบพอสิสิ่งแปลกปลอมอีกทีไอ้ลุงคนจกไอ้ โอ้นั่นเด้ปลาคอพี่น้องปลาคอนั่น
เอาคือเห่าเถอะ
ปลาคอนี่ดินเกี้ยงครับ
เอ๊ะเอา เอา พ่อปนพ่อเกี้ยวพอดีตุน โอ้
จับได้แต่ออกบ่ได้พี่น้องเพราะว่าจับปลาได้มัน
เอาไหมมึง
งูมันหน่อย
โอ้ย
เอา
รุ่นพี่น้องโอ้ย เอา
เอาแท้บ่เนาะ
นั่นละ
มา
พี่น้อง
ตัวเดียวนี่
ใส่ไว้ ไอ้ตัวเดียว
ใส่ดูได้ใส่ดูได้จักโลประมาณเบิ่ง
โอ้
3-4 โล
3 โล 4 โล
พอได้อยู่ได้กินพอได้กินแรงกินง่ายอยู่ จะได้ขอบคุณแฟนครับสมองสุวรรณแล้วครับมื้อนี้ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อยแล้วก็เบ้าแอร์ลูกน้ำโขง ขอ FC สมองสุวรรณอยู่ดีมีแห้งครับแจ้งนี่มื้อนี้พยรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า พี่น้องมื้อนี้ไปเฮ็ดจังได๋กิน เป็นเบิ่งนับกัน
ก้อยเฮ็ดสิเฮ็ดส้ม
เอา
เดี๋ยวเด้อพี่น้องไปคิดเมนูอีกก่อนจ้ะ
พี่น้องไป